สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับ เกี่ยวกับคนที่โสดนะ เรื่องของความรักนะ ในช่วงห้วงเวลา สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนาหกเจ็ด นี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูใบแรกกันนะครับ ใบแรกก็พูดถึงอะไรเขาบอกว่า เฮ้ย คุณเองเนี่ยนะ ในเดือนนี้เนี่ยคิดว่าจะรักใครชอบใครเนี่ยก็ผมว่ามันก็ได้นะ แต่แค่ว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องตอบโจทย์กับตัวเองก่อนว่าเฮ้ยมันใช่ไหมนะ สิ่งที่คุณชอบคุณปรารถนาเนี่ยนะเฮ้ยเขาเป็นตัวจริงไหมผมมองอย่างนี้นะนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยต้องชั่งดูว่าคนเนี้ยนะแหม เรียกว่าแหมเรื่องเงินหรือเรื่องใจมันสำคัญกว่ากันนะครับให้ไตร่ตรองดูแต่คือคุณเองเนี่ยจะรู้ว่ามันจะตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์นะครับมันจะมีอยู่สองกรณีนะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะอาจจะคบหากันไปแบบยาวๆเลยก็เป็นไปได้นะครับหรือกรณีนึงนะครับคือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วมันไม่ใช่ จบเลยอ่าเรียกว่ายอมจบในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะครับเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่ว่าคุณจะเลือกหรือคุณจะชั่งใจกับไอ้บริบทนี้หรือว่าความรักอันนี้เนี่ยที่มันเข้ามานะครับมันก็ช่วงห่วงเวลาแค่เดือนเดียวนะครับขอให้คุณเลือกเนี่ยด้วยจิตใจที่ชัดเจนมั่นคงนะครับมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับอ่ะคนโสดจบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อกับคนที่มีคู่มีแฟนนะครับมีครอบครัวนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎแล้วนะครับเรามาดูกันเนาะว่าคนที่มีครอบครัวมีแฟนนู้นนี่นั่นนะครับนะในช่วงห่วงเวลา สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนาจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเรื่องความรักนะก็บอกว่าคุณเองเนี่ยมักจะ คุยนะคุยหาปัญหาเก่าๆนะครับหรือว่า <laughs> ก็เรียกขุดเอาเรื่องเดิมๆเนี่ยนะมาทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนโอ้ผมว่านะมันก็แค่เริ่มคิดนี่ก็เริ่มเครียดแล้วว่ากันอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎนะคุณเองอย่าอย่าขุดคุยเรื่องราวเก่าๆนะเอามาเอ่อพูดให้ไม่สบายใจซึ่งกันและกันนะครับมันจะก่อให้เกิดความเครียดนะในความรักได้นะครับต่างคนเนี่ยพอตัวคุณเริ่มเครียดแล้วเนี่ยนะครับ คู่รักเครียดไปด้วยโอ้โหบอกได้เลยนะบรรลัยแน่นอนนะครับนะถัดไปนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยคุณน่ะนะเลือกที่จะ enjoy กับชีวิตก็ได้นะครับอาจจะความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่เขาเรียกว่ามันไม่ทะเลาะกันนะมันไม่กระท่อนกระแท่นนะครับเลือกความสุขนะเลือกไปพักผ่อนนะเลือกไป รีแลกซ์กับครอบครัวเลือกเลือกไปรีแลกซ์กับแฟนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยนะโอ้โหดูดิไพ่มันอึมครึมมากเลยสามใบเนี้ยนะเออเพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าตัวคุณเองก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมันจะกลายเป็นซึมเศร้าซะเปล่าๆนะครับมันเขาเรียกว่าเป็นโรคโรคซึมเศร้าจากเรื่องไม่ได้เรื่องอ่ะนะมันมาจากตัวเราเองนะครับนะอย่างที่ผมบอกนะเขาเรียกว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะเปลี่ยนความรู้สึกนะเปลี่ยนสถานที่นะครับพาแฟนไปเที่ยวนะชวนครอบครัวไปเที่ยวนะครับอาจจะใช้เงินนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ต้องมานั่งทะเลาะไม่ต้องมานั่งหัวเสียซึ่งกันและกันนะครับผมมองว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากกว่านะครับยังไงก็ขอให้ความรักของชาวกรกฎเนี่ยนะครับสุขสมหวังแล้วก็ happy ending นะครับยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับผม